วันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ผู้เข้ารับการพัฒนากลุ่ม G04 ศรีคชรักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ได้เข้าศึกษาแหล่งเรียนรู้ในสภาพจริง ระยะที่ 2 โรงเรียนต้นแบบ สถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนตะเคียนกุยวิทยา ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายสมมิตรสาลีบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดู และนางจิตตาสาลีบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลสำโรงทาบ บริคุตวิทยาคุณ ประธานเครือข่ายสำโรงทาบ1และ 2 กล่าวต้อนรับคณะผู้เข้ารับการพัฒนา และวิทยากรพี่เลี้ยง ทั้งนี้ได้รับฟังการบรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC จากนายสุเทพแปลงทัพ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะเคียนกุยวิทยา ศึกษาวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ คือชุมชนแห่งการเรียนรู้ การเปิดชั้นเรียน Listening Study อย่างเป็นระบบ นวัตกรรมที่เป็นเลิศ ด้านการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา นอกจากนี้ คณะผู้เข้ารับการพัฒนาได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมแลกเปลี่ยนในทุกองค์ประกอบของการเปิดชั้นเรียน ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ ทั้งเป็นคณะกรรมการ Expert และ Buddy Teacher เสนอจุดเด่น และจุดที่ควรพัฒนาของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC ครบวงจรอย่างมีคุณภาพ ช่วงบ่ายผู้รับการพัฒนา และวิทยากรพี่เลี้ยง ได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ศูนย์การเรียนรู้การแสวผ้าบ้านอลือโฮมสเตย์ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับเกียรติกล่าวต้อนรับ ผู้รับการพัฒนาศึกษาดูงาน จากท่านผู้ใหญ่จิรศักดิ์มณีล้ำ และปราชญ์ชุมชน ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ทั้งนี้ได้ศึกษาฐานการเรียนรู้การย้อมผ้าสีธรรมชาติด้วยมะเกลือ ฐานการเรียนรู้สรรพคุณพืชสมุนไพรในการดูแลสุขภาพ ฐานการเรียนรู้วันตำบล One Product 1ชุมชน 1 ผลิตภัณฑ์ และฐานการเรียนรู้การแซวผ้าด้วยมือ ที่สามารถประยุกต์สร้างสรรค์ออกแบบได้อย่างงดงาม เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมภูมิปัญญา ต่อยอดสู่การเรียนรู้ในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ กลุ่ม G04 ศรีโคชลักษณ์ขอขอบคุณครับ